สวัสดีครับพี่น้องครับคอกงัวพ่อวานคือเก่าเด้อมื้อนี้มีมาเปิดแม่สาวไก่ผสมครับแม่สาวไก่ผสมปีกว่าครับตัวนี้งามๆครับสีหมักตาลใหม่สีตาลใหม่อีกแล้วครับ
สาวช็อกโกแลตเด้
ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับปีกว่าครับตัวนี้พ่อวานเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสาวปีกว่างามๆสูงเท่าใดพ่อวาน
สูงร้อยสามแปด
สูงร้อยสามสิบแปดนี่ได้มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถามหาสีหมักตาลสูกสีหมักตาลใหม่ครับพี่น้องครับ นี่ สิบหกห้าร้อยสาวปีกว่าครับ หน้าแรงนี่ได้สมแน่นอนครับฮอดสงกรานต์โอ้นี่สิได้ผสมก่อนครับ เบิ่งครับ สูงร้อยสามสิบแปด นมสีเต่าอุ้ยน้ำลางสวยดี เล็บงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อหูดีอยู่ เสื้อสายบ่อยติดมานำจังหน่อยครับนี่เบิ่งข้อเพิ่นครับ โอ้นี่งามครับได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าสิบหกห้าร้อย พิกัดทรงไกลๆแห่งดีครับ <laughs> สิบหกห้าร้อย หูอยู่เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่หูว่าเพราะว่านจับบ่ได้เด้ถ้าบ่หูนี่ เตือนบ่าวตึงจังหน่อยครับบ่าวตึงความหนามากครับมื้อนี้ผมจะมาแต่ตากเข่าครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยถือแดดแห่งงามบ่นี่โอ้ยสีครับ สีมาแล้วครับพี่น้องครับสีมาแล้วสุดยอดอีหลีครับ สิบหกห้าร้อยสิบหกห้าร้อยสูงร้อยสามสิบแปด โอ้ผู้ใดท่านผู้นั้นได้เด้อฝ่าวโทษเด้อเห็นคลิปนี้ครับ หางยาวดีขนาดหางลามดีครับพี่น้องครับหางลามดียืนงามเชิดดีขนาด เล็บก็งามครับสิบหกห้าร้อย ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับ สนใจก็โทรหาพ่อว่านเลยมือนี้มีเปิดหนึ่งโตครับ ที่เด็ดเลย เพศดำดีสะโพกกำลังไงนี่สะโพกกกหางไงอยู่ กกหางไงอยู่ด้วยครับ โอ้หางมายาวเนี่ยเกือบจูดินครับ หางลามดีครับงวดตัวนี้ครับ สาวปีกว่าครับ เลี้ยงไปอีกบ่โดนได้ผสมแท้แน่นอน นี่รุ่นนี้ครับ บ่ต้องรอโดนจังน้อยก็ได้ผสม สิบหกห้าร้อย โอ้ลำตัวยาวแห้ง สองเมตรได้อยู่บ่จัก <laughs> มายาวแถวอุ่นนะ อุ่นนะบือเรื่องงานตาสะเลยพี่น้อง อ้าวงามห้องพ่อว่านอยู่เด้อครับตัวนี้เด้อ เอฟ ซี พ่อว่านอยู่ไสครับฝ่าวโทเด้อฝ่าวโทเด้อตัวนี้มีตัวเดียวครับ รอรุ่นครับว่าสิโตกไสครับมื้อนี้ครับรอรุ่นครับ เอ เขาออกงามอยู่เด้อครับเขางามอยู่ เขางามๆเลยหนังหนาอยู่หนังหนาหนังหนาขนเรียบ โอ้ยดอกงัวจับได้บายได้บ่ดื้อบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซน นี่นี่ดมกล้องก็ได้วันนี้เอ้ากำลังเรื่องกำลังลึงบ่าวตึงครับพี่น้องครับ กำลังลึงบ่าวตึงผุนน่ะยืนเหยียดเข้าหนาวเลยโอ้สุดยอดอีหลีครับงัวตัวนี้ครับ สิบหกห้าร้อย ฝ่าวโทเด้อพี่น้องเด้อฝ่าวโทเด้อพิกัดบ้านน้องแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ของงัวพะว่านคือเก่าครับเช้านี้ครับ พี่น่ะเงาอัดลาดเงาอัดลาด สิบหกห้าร้อยแม่สาวปีกว่า ดีเบิดครับแข้งขาลำตัวลำชิงดีสุดยอด สุดยอดของพ่อวานอีหลีครับตัวนี้ครับ นี่ ที่เด็ดครับบ่ผิดหวังครับสิบหกห้าร้อยตัวนี้ น่าเลี้ยงสุดๆสีหมักตาลใหม่ ผู้ใดถามหาเนาะสีหมักตาลใหม่มีอีกแล้วเด้อนี่ ใกล้ผสมเลย ลูกออกมานี่สีเข้มแดงแป๊ดแดงเข้มๆเลยแหละนี่ อาคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาหาพ่อว่านได้ สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าครับวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับมาเบิ่งงัวทองแม่นี่ครับลูกสองค่าทอง ลูกสองค่าทองสูงร้อยสามสิบห้าครับทองอยู่ที่เจ็ดเดือนแล้วครับหนาดีอ้างดีถ่ายต้นๆครับมือนี้เปิดถึกๆครับ สองหมื่นหกพัน ผู้ใดสิรับ ฝ่าวโทรหาบ่าวตึงด่วนเด้อพี่น้องเด้อจากเศร้าแปดห้าร้อยเอา สองหมื่นหกพัน ครับพี่น้องครับมือนี้ สองหมื่นหกพัน เพราะว่าขายหมูเพิ่นออกไปหมดแล้วนี่ เอาตัวนี้ สองหมื่นหกพัน ผู้ใดสิรับ ถูกดี เชื่องดีหนาดีสดดี ท้องดีอีกต่างหากหนางาม เปลี่ยนเข้าให้แล้ว สองหมื่นหกพัน ครับฟ้าวตัดสินใจด่วนครับเอาไปเฮ็ดแม่บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหนังดี โพนๆอ่างๆครับท้องเจ็ดเดือนแล้วเล็บงามอยู่เด้อนมสี่เต้าผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว สนใจโทรหาบ่าวตึงเลยครับ สองหมื่นหกพัน ครับพอซื้อแห้งครับพอซื้อแห้งครับ สองหมื่นหกพัน เป็นราคาลดแลกแจกแถมครับราคานี้ลดแลกแจกแถมครับผู้ใดสิรับครับ เพราะว่าขายหมูเพิ่นออกไปหมดแล้วครับ ซุ่มลงคลิปไปขายหมดแล้วครับยังงัวทองตัวเดียว สองหมื่นหกพัน ก็เอาครับมื้อนี้ครับฝ่าวโทเด้อพี่น้องเด้อ สองหมื่นหกพัน งัวประกันทอง ประกันทองประกันหู้เชื่องดีกินหญ้ากินเฟื่องดี งัวดีบ่มีปัญหาครับผู้ใดกำลังมองหางัวทองไปไว้กินน้องไปไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ นิสัยดีๆแนวนี้บ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ สนใจเป็นเจ้าของได้ครับ งัวพอดีเลี้ยงครับบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยครับ อยู่ช่วงกลางๆพอดีพอดีครับส่ำนี้ครับ ลูกออกมาหนาปึด เพราะว่าแม่หนังหนาเด้ครับ แม่หนังหนาครับ ลักษณะดีครับ เขาสวยครับหน้าโหนกเขาสวย หูสั้นครับ แถบหูดำ หนังหนาขนเรียบ หนังหนาขนเรียบ มักเพิ่นหูเพิ่นเชื่องครับ แล้วก็เพิ่นท้องนะครับ สองหมื่นหกไผสิรับน้อติดต่อบ่าวตึงเข้ามาเด้อตากเขาแล้วเดี๋ยวสิไปส่งครับมื้อนี้ครับด่วนครับพี่น้องครับ